ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำ หรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เราทุกคน ล้วนผ่านความเศร้ากันมาทั้งนั้น ผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่กำลังเจอกับมันอยู่ การรับมือกับมัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเองจะใช้วิธีไหน บางคนก็เลือกที่จะไปปาร์ตี้ บางคนก็ไปหาครอบครัว บางคนก็ไปหาเพื่อน แต่สำหรับผม การเดินทางมาสถานที่ที่เราชอบ มันเหมือนเป็น safe zone ได้ปลดปล่อย ทบทวน และใช้เวลากับมัน เพราะผมเชื่อว่า สุดท้ายแล้ว ก็ไม่มีใครเข้าใจเรา เท่ากับตัวเราเอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พนักงานไปไหนหมดเนี่ย
สวัสดีค่ะ ได้จองห้องพักไว้ไหมคะ
ชื่ออะไรคะ
พอดีจองไว้ชื่อคินครับ
คุณคินนะคะ โอเคค่ะ คุณคิน คุณคิน อ๋อ คุณคินห้อง B005
อ๋อ00นี่ไงเจอแล้ว นี่ค่ะอุ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
อีติ๊บมึงนี่มันสร้างแต่เรื่อง ขอดูหน่อยได้ไหมคะ พังหรือเปล่า ไม่ติด ขอโทษนะคะ เดี๋ยวทางเราจะรับผิดชอบให้นะคะ ต้องลงเอาไปซ่อมในเมืองประมาณ 2-3 วันนะคะ ถึงจะได้ค่ะ ขอโทษนะคะ ห้องพักเดินตรงออกไปซ้ายมือแล้วก็ขึ้นข้างบนห้องขวามือค่ะ ขอบคุณค่ะ ติ๊บ มึงนี่สร้างแต่ปัญหาดูดิเสียเงินเสียทองเลย เว้ยอยู่กับมึงแล้วปวดหัว พนักงานก็หายไปไหนมันก็ไม่รู้
ขอโทษนะครับ พอดีอยากทราบว่ามีคนรับจ้างพาเที่ยวไหมครับ
จริงๆก็มีคนนึงนะคะที่สามารถพาเที่ยวได้เนี่ยเขาเป็นลูกเจ้าของที่นี่ค่ะรู้ที่เที่ยวที่นี่ดีเลยค่ะชื่อทิศเหนือค่ะ ทิศเหนือ ทิศเหนือมานี่มานี่หน่อยมานี่
คุณพาผมไปเที่ยวได้ไหมครับ
คงไม่ได้ครับพอดีวันนี้ผมติดงานขอโทษด้วยนะครับ
อุ้ยจริงๆพรุ่งนี้ก็ว่างนี่ใช่ไหมพรุ่งนี้ว่างทั้งวันเลย
ใช่ใช่ใช่ ว่างเต็มเลย
งั้นก็ได้ครับ ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
ครับ
แต่จริงๆถ้าวันนี้อยากเที่ยวแล้วไม่มีแผนเนี่ยตามทิศเหนือไปได้เลยนะคะน่าจะได้เที่ยวเยอะเลย
ใช่ค่ะ ค่ะไปเลยค่ะ ใช่ไปเลยไปเลยค่ะ ใช่ไปเลยค่ะ
ครับ
บายค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีก็คงไม่พ้นคือตัวเธอทั้งรอยยิ้มและแววตามันทำให้ใจฉันไหวหวั่นถึงหนาวกายไม่หนาวใจมีเธออยู่ด้วยมันคนที่ใช่ความจริงนี้เรารู้กันสองคน ก็คือรักก็คือรักก็คือรัก
นี่ คุณตามผมมาเหรอครับ
เปล่าครับ ก็ไร่ชามอยู่ใกล้ๆนี่เอง ผมมาไม่ได้เหรอ
เฮ้ย คุณถ่ายรูปผมเหรอครับ
ไม่ได้ถ่ายครับ ผมถ่ายวิว
ก็ผมเห็นอยู่ว่าคุณถ่ายรูปผมอะ ลบเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็วิวมันสวยแล้วคุณมายืนตรงนี้เอง
เอ้า ก็ผมต้องทำงานตรงนี้คุณไม่เห็นหรือไง
ก็ผมอยากได้วิวตรงนี้
วิวตรงอื่นก็มีเยอะแยะคุณก็ไปถ่ายสิ
แต่วิวตรงนี้มันสวยที่สุดไงครับ
ก็ผมทำงานตรงนี้ไงครับผมต้องมาตัวใบชา ไปตรงนู้นนู่น
ตรงนี้สวยครับ ผมจะถ่ายตรงนี้แหละ
ใจ มึงยิ้มทำไมอ่ะเขาทะเลาะกันอยู่แล้วนะ
โอ้ยติ๊บก่อนคนมันจะรักกันนะมันก็ต้องทะเลาะกันแบบนี้แหละเป็นแบบนี้ทุกเรื่อง
เอาแล้วคนเรามันจะรักกันดีๆไม่ได้หรือไง เฮ้ยดูดิทะเลาะกันนะ
มันเป็นพอสเข้าใจไหมมันเป็นสีสัน
คืออะไรอ่ะ
กูอยากจะถีบมึงตกลงไปในข่าวเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยมันกว้างอะ
นั่นน้ำใจกับ
เฮ้ยใจอีติ๊บลงมา
คุณน่าจะตาฝาดอะคุณขึ้นมาบนเหนืออากาศมันเปลี่ยนไปตรงนู้นดีกว่าตรงนั้นน่ะมีคาเฟ่เดี๋ยวผมพาไปทานกาแฟตรงนู้นนะ ทำไมนายดูสนใจคาเฟ่นี้จัง
ผมก็แค่ชอบเฉย
ทำไมคุณถึงสั่งกาแฟเยอะจัง
ผมก็แค่ชอบอะ แล้วก็อยากรู้ว่ากาแฟของที่นี่ต่างกับกรุงเทพมากขนาดไหน ไม่มีอะไรหรอกว่าแต่คุณมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆตอนเย็นปะอยากถ่ายรูป
ก็มีนะ มันอยู่แถวตรงนู้นน่ะ
พาไปหน่อยดิ
แต่ ตอนเย็นผมมีงานที่ต้องทำอะดิ
นะเดี๋ยวถ่ายรูปหล่อๆให้เลย
ผมไม่ชอบถ่ายรูป
นะวันเดียว นะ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  นะครับ ขอบคุณครับ
แต่ว่า ต้องกินกาแฟสี่แก้วนี้ให้หมดก่อนนะถึงจะพาไป
ได้เลยสบายมาก กินปะ
ไม่เอาอ่ะ
เอาดิ
สั่งเองต้องกินเองดิ นี่หมดเลยนะเนี่ย เป็นไงอร่อยปะ
อร่อย หมายถึงเรา คุณถ่ายรูปให้ผมเลยดิ
ผมถ่ายไม่เป็นหรอก
มันง่ายๆแป๊บเดียว ผมสอน
เออ
นี่ โอเค เอามือซ้ายจับตรงนี้ แล้วก็ มือขวา จับตรงนี้ คุณเห็นไหม แล้วก็โฟกัส กดเลย เข้าใจไหมครับ
เออ ครับ
ก็ลองดู
1 2 3 1 2 3 1 2 3
คุณถ่ายผมเบลอหมดเลยอ่ะ
ก็ผมบอกแล้วว่าผมถ่ายไม่เป็นน่ะ
เอางี้ เดี๋ยวผมถ่ายให้คุณดูเป็นตัวอย่าง คุณจะได้รู้ว่าถ่ายแบบไหน
แต่ว่าผม
เออน่าไปลองดู โอเคนะ3 2 1 3 2 1 3 2 1
หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเรา
หล่อนี่ต้องให้คนอื่นชมปะไม่ใช่ชมตัวเอง
แล้วหล่อปะล่ะ
ไม่หล่อ แต่น่ารักดี
นี่ คุณกลับที่พักไปได้แล้ว
ยังไม่อยากกลับไปดิ
กลับไปพักผ่อนเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงไปเที่ยวนะ
ขออีกรูปนึง
ไม่เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปถ่ายวิวเป็นร้อยรูปเลย ไปได้แล้ว
ไม่ได้ถ่ายจริงดิ
อืม
เย็นแล้วอากาศหนาวนะอีติ๊บดีที่ใส่เสื้อมา
หนาวมาก
ยิ้มอะไรคนเดียวอะคะ
เฮ้ย ยิ้มคนเดียวแบบนี้มันไม่ดีนะไปปรึกษาแพทย์ไหม ไม่รู้เพื่อนเป็นอะไรอะ
ติ๊บมึงนี่มันไม่รู้อะไรเลยนะเพื่อนเขา in love หรือเปล่า
อะไร
ฝากล้องใครอะ มึงไม่มีกล้องนี่ของคุณคินใช่ไหมนี่กูเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าถ้ากล้องเนี่ยไม่มีฝากล้องอะเลนส์มันจะเป็นรอยเอา แค่ค่าโทรศัพท์ที่ติ๊บทำพังอะกูก็ไม่มีปัญญาจะใช้แล้ว รีบเอาไปคืน
ก็บังเอิญเก็บได้อะเขาทำตกไว้เองนะ
นี่จะบังเอิญหรือไม่บังเอิญเนี่ยก็เอาไปคืนเขาเถอะไป อีติ๊บช่วยกูไล่ไปคืน
ไปเลย
เออไปคืน
เออเดี๋ยวคืนก็ได้
ไปไหนคะทางนี้ค่ะ
ก็เนี่ยกำลังจะมาทางนี้อยู่แล้วโอ้ย
เอ้ยน้ำใจ แล้วกล้องมันจะเป็นไรไหมอะ
ติ๊บกล้องอะมันไม่เป็นไรหรอก แต่มึงอะน่าจะเป็น เฮ้ยนี่แล้วก็ทิศเหนือน่ะไม่ต้องไปพบแพทย์นะมึงอะไปพบแพทย์
ทางนี้
เรื่อง รู้หรอก
อ๋อเออคือตอนที่เราไปถ่ายรูปกันนะผมอะเจอ
คุณเข้ามาก่อนผมหนาว
เออ คุณ โหคนกรุงเทพนี่ก็กลัวผีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย มาต่างที่ต่างถิ่นมันก็ต้องพกมาบ้าง มากลัวอะไรไม่กลัวหรอก
จริงเปล่า
จริง
ที่นี่เนี่ย น่ากลัวนะ
เออ แล้ว คุณมาทำอะไรที่เนี่ย
อ๋อ นี่ ใช่ ฝาปิดเลนส์กล้องคุณหรือเปล่าอ่ะผมเจอตรงที่เราไปถ่ายรูปกันน่ะ
อ๋อขอบคุณมาก เออคุณพอดีผมทำช็อกโกแลตไว้อะ กลัวจะทานไม่หมดอะเสียดาย ช่วยกินกันดิ
อืม
นั่งก่อนสิ แล้วคุณอยู่ที่นี่มานานหรือยังอะ
ผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดอ่ะพ่อแม่ผมเป็นคนที่นี่ อยู่ที่นี่เนี่ยก็สบายดีนะ มีอะไรให้ทำทุกวัน
ที่นี่มันก็ดีนะ อย่างน้อยก็ได้คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่าง
อืม แล้วที่กรุงเทพอ่ะเป็นยังไงบ้าง วุ่นวายเหมือนที่เขาบอกไหม เห็นว่าร้านอาหารคาเฟ่เนี่ยเต็มไปหมดเลยใช่ไหม ผมนะอยากลองไปใช้ชีวิตที่กรุงเทพดูบ้าง แต่ก็ ทำได้แค่คิดแหละ
มันก็วุ่นวายแหละ แล้วก็ไม่มีเวลาให้คิดทบทวนอะไรด้วย แต่มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แล้วคุณน่ะ อยู่ที่นี่ไม่เหงาเหรอ มีแฟนยัง
เออ ยังไม่มีหรอก ไม่มีใครจะมาใช้สถานะนั้นกับผมหรอกว่าแต่คุณเถอะนี่ มีแฟนปะเนี่ย หรือว่าหนีแฟนมาเที่ยว หรืออกหักมาปะเนี่ย
จริงๆก็เคยมี แต่ว่าจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วเขาก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมมาที่นี่
แล้วนี่ คุณโอเคไหมเนี่ย
ก็โอเค แต่ก็ไม่โอเค เพราะว่ามันก็เหมือนชีวิตเราขาด คนสำคัญไป แล้วสิ่งที่เขาทำ มันก็เหมือนการวนลูป จะให้ผมกลับไปคงกลับไปไม่ได้แล้วล่ะ เขาทำเหมือนกับเราเป็นอากาศ ไร้ค่าไม่มีความหมาย เออคุณมันดึกแล้วอ่ะคุณกลับไปพักผ่อนเถอะ
โอเค งั้น พรุ่งนี้เจอกันนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับช็อกโกแลตแก้วนี้ด้วย
เจอกัน ฝันดีนะ
อืม ฝันดี